รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 13 ปีขึ้นไป อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหา ที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 13 ปีควรได้รับคำแนะนำ
เฮ้ยเราดิให้พ่อมึงตามมาเหรอ
อีกแล้วเหรอวะ
เฮ้ยโจ๊ก โจ๊กไปเที่ยวกัน ไปเที่ยวกัน
แม่กูไม่สบายว่ะเดี๋ยวกูลงไปทำงานอีกไม่ไปอ่ะมึงไปเถอะ
ตลอดแล้วกัน
ขี่รถดีๆ
เรียนเป็นยังไงบ้างเหรอลูก
ก็หนักครับแม่ แต่ผมก็เรียนได้ครับ
ไหวไหม
ไหวครับ แล้วแม่กินยายังครับ
กินแล้วลูก
โทษทีครับมาช้า
โอ้ใช่ครับเออไปจัดของไป ช้าตลอดแล้วงี้ไม่ให้บ่นแน่วะ
เฮ้ยจ๊อบนี่ ไปไหนมาวะเนี่ย เฮ้ยเรื่องทำงานเหรอ เฮ้ยไปว่าเราก่อน
ไปไหนทำไร
หาเพื่อนมั่งเดี๋ยวนี้ไม่ได้เจอเพื่อนเลยเนี่ย
เหนื่อยว่ะเขานั่งก่อน
โหเดี๋ยวพาไปหายเหนื่อย
ไปแป๊บเดียวนะ
ไป แป๊บเดียว ไม่นานแน่ๆ เรา
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
โจ๊กมาเว้ยโจ๊กมาเว้ยแบ่งที่หน่อยดิเฮ้ยนั่ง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  นั่งนั่ง
ช้านึงเนี่ย
เฮ้ยโจ๊ก
เอ้าเฮ้ยโจ๊กนิดนึงดิ
เฮ้ยโจ๊ก อะไรบ้าง
เอาหน่อยนะนิดนึงนิดนึงนิดนึง
น่า น่าน่าน่า
นิดนึงเร็วเร็วเพื่อน
เขาก็ทำกัน
เพื่อนดูดกันหมดแล้วเนี่ย นิดนึงเร็ว
หนูแล้วดิ
ดูดเลย
ผู้ชายเขาก็ดูดกันทั้งนั้นแหละ
เออช้ากว่ามึงอ่ะลูกพี่ นิดนึง
นี่อะไรวะ
นิดนึงนิดนึงนิดนึงเร็วเร็วเพื่อน
เขาก็ทำกัน
เพื่อนดูดกันหมดแล้วเนี่ย นิดนึงเร็ว
หนูแล้วดิ
ดูดเลย
ผู้ชายเขาก็ดูดกันทั้งนั้นแหละ
เออ
ไปไหน แม่กูไม่สบายว่ะเดี๋ยวกูลงไปทำงานอีกไม่ไปอ่ะมึงไปเถอะ
เฮ้ยโจ๊กดูหน่อยดิวะ
เฮ้ยกูไม่ดูแล้วว่ะ
อะไรวะ เฮ้ยโจ๊กอะไรวะ เซ็งเลย
แม่ แม่โจ๊กขอโทษ โจ๊กจะรักษาแม่ให้หายไวๆครับ โจ๊กก็รักแม่นะ
ยิ้มยิ้มมึงต้องยิ้มก่อน
ข้อคิดของตัวละครคือ ความดีของเรานี่ไม่ได้ขึ้นอยู่กับ สิ่งแวดล้อมหรือเพื่อนๆครับ ขึ้นอยู่กับจิตใจของเราเองครับ
ข้อคิดของตัวละครนะครับ อยากจะให้ท่านผู้ชมมาดูว่าการที่เราชวนเพื่อนไปในสิ่งที่ไม่ดีอ่ะ มันไม่ควรเลย ถ้าเกิดเราเป็นห่วงเพื่อนจริงๆรักเพื่อนจริงเราก็ควรแนะนำเพื่อนว่าเอ้ยอันนี้มันเป็นสิ่งที่ดีหรือเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะครับ การกระทำของตัวเพื่อนโจ๊กนี่ผมถือว่าไม่ดีเลยทุกคนไม่ควรเอาอย่างนะครับ
ข้อคิดของตัวละครนะคะ ก็จะเป็นเด็กคนหนึ่ง เด็กชายคนหนึ่งมีความกตัญญูรู้คุณ ถึงแม้ว่าเขาจะอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่มันไม่ดี แต่เขาก็ยังพยายามเตือนตัวเองกล้าพิสูจน์ตัวเองว่าถึงเขาจะอยู่ในสิ่งที่ไม่ดี เขาก็กล้าพิสูจน์ตัวเองให้ ตัวเองเป็นคนดีให้ได้ค่ะ
คิดในหนังเรื่องนี้นะคะ ก็จะเป็นเกี่ยวกับการขยันค่ะ เพราะว่า ในหนังแล้วเนี่ยแม่ของโจ๊กไม่สบายนะคะ ก็ โจ๊กเนี่ยก็จะตั้งใจเรียนทำงาน แล้วก็ทำทุกอย่างเนี่ยจนประสบความสำเร็จค่ะ ก็คือเกี่ยวกับการขยันนั่นเองค่ะ
แล้วก็ข้อคิดของเรื่องกล้าพิสูจน์ก็คือ ความกตัญญู ของตัวละคร และความรักดีของตัวละครนะคะความขยัน ไม่ทำในสิ่งที่ไม่ดีแม้จะมีสิ่งยั่วยุมากมาย ค่ะ
ซีน6เช็ดอะไรวะ มันอะไรวะ 6.5 ช็อต5
เอาเลย
เฮ้ยเอาได้อย่างนี้ออกไม่ใช่
ซีน6ช็อต5
เลิกงานเหรอเฮ้ยอย่างนี้ก็ได้ก็ว่างแล้วดิ
ไม่ไปอ่ะ
ยังไม่ได้ชวนเลย
เอ้าเห็นอ้อมเต็มเต็มเลยค่ะไม่ทำ
แต่นี่ก็โคตรป่วย
มึงจะป่วยนักหนาเนี่ย
วิดีโออยู่ไอ้ก็
โอ้โหเชี่ยไม่ได้เลยอะ